มาค่อยๆดันมาก็ได้บัสเดี๋ยวพี่มาดู
พร้อมชนะว่ะ
เฮ้ยเขาเดี๋ยวเพิ่งเขาอยู่หน้าคุกเขาอยู่หน้าคุกเขาอยู่หน้าคุก
เอาไง
เขาอยู่หน้าคุกนะ
ใจเย็นใจเย็นอยู่
อย่าเร่งจังหวะอย่าเร่งจังหวะอย่าเร่ง
เขาอยู่หน้าคุกใจเย็นใจเย็น
ผมว่าคิดได้นะพี่ช่วยคิดได้นะไอ้ position เราจะตรงไหน
โอ้ยจริงๆอ่ะหน้าคุกอ่ะมันชนได้เว้ยแต่ถ้าชนอ่ะชนจริงๆใช่ไหมมึงต้องคุมโซนทางหน้าคุกเป็นของเราอ่ะ
โอเคงั้นก็
ทางหน้าคุกใช่ไหมทางซ้ายใช่ไหมพี่ลงไปข้างล่างถูก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ชนเลยชนเลยชนแล้วลงเลยอ่ะชนแล้วแบบไม่ต้องทะลุไปถึงฝั่งนู้นอ่ะเอาเฉพาะหน้าคุกเอาไปว่าหน้าคุกเป็นของเรา
ปืนเราลงเลย
ใช่แล้วปืนบนเขาช่วยดูด้วยนะ
เลนซ้ายนะพี่มันอยู่เลนซ้ายกันอะซ้ายเราอะพี่
ใช่มันอยู่เลนซ้าย
อยู่หลังเราคันนึงนะ
ไปพร้อมเร็วเดี๋ยวมันจะไปยิง
ไปไปไป
ไปไป
ชนเลนซ้ายนะชนแปะปั๊บลงเลยนะ
ปืนอย่าหลุดโฟกัสนะปืนอย่าหลุดโฟกัส
ชนเพื่อนชนแปะนะชนแปะแล้วลงนะ
มาดีไปดีมา
ชนดิขึ้นมารีบขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อนชนไปชน
ปืนอย่าหลุดโฟกัสปืนอย่าหลุดโฟกัสนะข้างหลังมีปืนมาสองเอาดิเอาปืนข้างหลังดิ แตกขวาแตกขวาแตก
พี่เห็นปะ
ลงหาจุดลงหาจุดลง
ไปลง
ไปเขียวไปเขียวฟังบาสปืนเหมือนเดิมเหมือนเดิมคุมไว้คุมไว้ปืนคุมไว้
ลงเลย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 เพื่อนลงเลย
ปืนรางรถไฟพี่เกตระวังนะ
โอเคโอเค
หลังบ้านเราลงคน
ใจเย็นนะค่อยๆ
วางไปนะผมลงไปวางนะ
ปืนมาปืนมาคมประดาหลังบ้านมาเอาดิเอาดิเอาดิ
ไฟเห็นปะ
เอาคมประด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 า
มานะ
ปืนตกคนหนึ่งนะข้างไฟ
สวยสวยมากน้องสวยมาก
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
ผมวาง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 
ได้ไงวะ
คมดาโดนคมดาโดน
อ๋อมีคนวาง
ไม้ในไฟไม่ได้เล่นเลย
สวยสวยสวยยิงในไฟหน่อยกันในไฟหน่อยมันไฟยิง
ปืนมันอยู่หลังไฟปืนมันอยู่หลังไฟมันเยอะนะหลังไฟมันเยอะนะ
ข้างล่างนะมันอยู่ข้างล่างคุกก็มีนะแท็กมา
ปืนล้มหารถทางขวา
รถสลอยผมหน่อยหารถสลอยผมหน่อย
EMP ทางขวา EMP ทางขวา
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ ฆ่าตัวปืนมาหน่อย
อีเวนเนอร์ไอ้เอาศพไปนู่นทางขวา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 เอาศพทิ้งเลย ไม่ต้องไม่ทิ้งเลยทิ้งแล้วเข้าไปเล่น ทิ้งแล้วเข้าไปเล่นทิ้งแล้วเข้าไปเล่นไม่ต้องวน
สองคัน
ไล่
ไอ้พี่เกตผม
มันมายิงเบรกหน่อยยิงเบรกหน่อยไอ้ข้างหลังยิงเบรกหน่อยมันมาเอาศพมันมาเอาศพเพื่อน
ปืนมันมาหน้า
ช่วยอยู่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 ขึ้นรถช่วยอยู่
ปืนมันถือศพเรา
เลยได้เลยได้
เอาพี่เกม
มาคันเนี้ยจะพังแน่
มันอยู่หลังบ้านเราเยอะนะ
ปืนมาหลังบ้านดิปืนขึ้นรถแล้วมาหลังบ้านเรา มาหลังบ้านเรา ไอ้ปืนน่ะ
บ้านเราเยอะนะปืนมันอ่ะ
ไอ้หลังบ้านมันก็เยอะนะมันไม่ให้เอาศพออก
ปวดหน่อยปวดหน่อยปวดหน่อยไหวอยู่หลังบ้านเรามาหน่อย
อยู่หน้าสะพาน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 รถอยู่
ได้ยิงช่วยให้
ช่วยพี่ช่วยเจพี่ช่วย
ขึ้นได้ปะเจ
พี่มืดพี่มืดพี่มืดอยู่ใช่ไหมพี่มืด
หลังบ้านมา4 คันนะพี่หลังบ้านมา4 คันหลังบ้านมา4 คัน
หลังบ้านเราเยอะนะ
ไปยิงในวงไฟหน่อย
พี่มืดเอาเพื่อนกลับมาได้ไหมมาตามผมมาหลังคุกแต่ไม่ต้อง
ขึ้นรถไม่ได้นะโดนอยู่ไหนหน้าสะพานหน้าสะพาน
ตรงกลางโดนอ่ะพี่เกต
เพื่อนเดินออกหลังไฟเยอะนะพี่
แม่งตามว่ะ
ฆ่านะเอ้ยมันเอาไอ้นี่ไม้มาฆ่าหลังบ้านเราอ่ะ
ไอ้มาที่มาตรงเสาสี่ดิเสาสี่เสาสี่เสาสี่
โดน
แน่มึงโดนแน่แหละมึงโดนแน่
ไม่มีใครมาแล้วไม่มีบ้านได้ปะ
กูล่อปืนอยู่สองตัวนะหลังบ้านมานะ
ในวงไฟเพื่อนโดน
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอาดิเอาดิ
พี่ในวงไฟโดนพี่มา
รับหน้าคุกหน่อยมารับหน้าคุกหน่อยมารับหน้าคุกหน่อยได้ตบมันมา
ไอ้
มีใครมารับไหมหน้าคุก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 เลยหน้าคุกเลย
ขยับรถหน่อยขยับ
หน้าคุกหน้าคุกหน้า
วงไฟโดนแล้วเหรอ
ประตูคุกอ่ะ
วงไฟโดนหมดแล้วเหรอโดนหมดแล้วเหรอ
ต้นถือศพกันไว้เลยพี่มันไม่เอาศพออกนะรอบเนี้ยไอ้
ต้องทิ้งว่ะต้องทิ้งว่ะ
มันจี้กูอยู่สองคันมันจี้กูอยู่สองคัน
มันอยู่หลังไหนเนี่ยพี่เกตตรงสะพานนะสะพานเหมือง
หน้าคุกมันคันเดียวนะคันเดียวนะคุก
ปืนนะมีปืนตัวนึงสะพานเหมือง
แม่งตามเพื่อนสุดจัด
มันลงมาเพื่อนนะมันลงมาเพื่อนนะคนหน้าคุกอ่ะ
มันเล่นกลับในไฟนะมันไม่
ตกไฟพี่มันเล่นกลับในไฟหมดเลย
เราไปเอาทะลุไปเอาเพื่อนได้ปะ
มารับได้นะมารับได้นะหน้าคุกหน้าคุก
เดี๋ยวไปช่วย
ของพี่โดนตามอยู่สองคันอ่ะ
ที่ใครมาเมื่อกี้ใครมาได้นะมาได้นะมันออกมาแล้ว
กำลังกลับไปกำลังไปขับรถอยู่คนตามมา
อยู่ตรงแท้งอ่ะตรงแท้งอ่ะตรงแท้งแดงอ่ะ
ไอ้กลัวเพื่อนกลับมา
จับดิจับดิจับดิ
ผมลบ
สายสายสาย
อยู่ไหนพี่
พี่อยู่ตรงพี่อยู่ตรงไอ้อะไรตรงไอ้หลุยสะพานไอ้หลุยอ่ะสะพานหลุยอ่ะ
พวกอาเกาะดังทำปากดีเขาให้มารึงมาเล่นก็ดีแค่ไหนแล้วเอาเปรียบเขายังเอ็กไอพวกโนโน
ความไม่ต้อง
ผมรู้สึกว่าเหมือน
ลนลนลีลนลนลน ลีลงลีลงให้กูลีลง
ไอ้กูโดนอยู่บนตรงไอ้สะพานไอ้หลุยอ่ะตรงเขาสะพานไอ้หลุยอ่ะ
ส่งเพื่อนเรา
ลีกูลงให้ลี
โดนอยู่หลังรถไฟเต็มเลย
ไอ้รถสีแดงของใครอ่ะของเราปะ
ผมเองพี่
อ๋อโอเค ผมพี่มืดไอ้นี่ไว้หน่อยเดี๋ยวผมจะไปซ่อมพี่ไม่ไหวแล้วต้องออกถ้างั้นอ่ะ
หน้าแดงแล้วมัมไปมาช่วยกูหน่อยดิไฮเวย์ออกเมืองอ่ะมันมีพวกมันสองคนแถมมีศพเพื่อนเราด้วย
พี่มืดเอาผมไปด้วยได้ปะ
มันตามพี่กัน
ผมช่วยเพื่อนมารอดเยอะนะแต่ว่ามันโดนกดอยู่อะตอนเนี้ย
ผมโดนนะตรงไอ้เนี่ยรางรถไฟ
ไม่มึงต้องออกมาก่อนออกมาก่อนถ้าเป็นตัวปืนอ่ะมึงออกมาก่อนเลยออกมาก่อนเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
จริงๆกดมันเรียกเพื่อนมาต้องเรียกมาคนมาช่วยนะ
ไอ้กูโดนตรงคอกหมูมึงมาได้ปะ
หน้าหมูหน้าเลี้ยงหมูหน้าเลี้ยงหมู ความนะความนะ
ตายแล้วปะ
บ้านมารับผมหน่อยได้ไหมแถวปั๊มมาที่หน้า
คนไล่
ผมโดนไล่อยู่2 คันอ่ะอยู่แค่2 คันเอง ทางเข้าเมืองทางเข้าเมืองทางเข้าเมือง
ส่งโลมาได้ปะส่งโลมาได้ปะ3077
307โอเคครับ
อยู่นี่อยู่บ้านสายสี่
กูช่วยเลยดิไอ้ตรงไอ้ไดโนเสาร์
รอได้ปะรอได้ปะ
เดี๋ยวไปดูให้
อยู่ไหนกันอ่ะ
กูต้องทิ้งมึงนะเว้ยเผาด้วยนี่
เร็วเร็วเร็ว
นี่นะ
ข้างหลังข้างหลังหลังตรงรถไฟ
ลงของไม้คนหนึ่งให้เวลาของไม้
ตามแบบตามสุดอ่ะ
ไหมพี่
ผมอยู่หน้าโดนกดอยู่โดนกดอยู่หน้าไฮเวย์อ่ะทางออกเมืองอ่ะทางออกเมืองอ่ะ
ไอ้ไม้อยู่กับพี่ไม้อยู่กับพี่พี่ชุบแล้วชุบไปไม้แล้ว
มันหาผมอยู่หน้าวงแอบอยู่อ่ะ
ไอ้บัสอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่ตรงไอ้หลังไอ้นี้เพื่อนหลังไอ้ ไดโนเสาร์อะปั๊มไดโนเสาร์อะหลังปั๊มไดโนเสาร์ ที่มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆกับเพื่อนที่มันมีบ้านอะไรสักอย่างอะ
มันอยู่
เอาศพออกเหรอเอาศพออกเหรอ
กูซ่อมรถแป๊บนึง เอามาเดี๋ยวศพนี้
ไปช่วยเพื่อนเอาศพออกผมโดนเลยเฮ้ย
ไอ้โบ๊ทมึงจะเอาศพนี้ไปป่ะหรือว่าอะไร
ได้เดี๋ยวให้ไม้นั่งกับกูก่อนได้
เว้ยโดนไอ้เหี้ย ไฟมันกลืนโดนกลืนไวจังไวไอ้เหี้ย
ไอ้ศพอยู่ไหนบ้างเอามาให้กูดิ
เมื่อกี้ไฟไซส์ที่ผมไม่น่าเป็นห่วงเพื่อนเลยพี่โบ๊ทขวามือเฮียไปโดนเลย
เออพี่เห็นนะพี่เห็นตั้งแต่ พี่เห็นพี่ก็ไล่
เพื่อนโดนอุ้มออกขวา
แม่งโดนเขาเอาวิ่งออกด้วยใช่ไหม แต่ว่าเขาวิ่งไงเรามีรถ
ตำรวจข้างหลัง ไอ้ห่อบอกนะพี่
ได้จะพาไปห่อ ไม้ปกติมันนั่งกับใครคนเดียวเหรอ
ปืนเราอยู่บนรถเยอะเขากดไม้ไม่ได้เล่นเลย
ไม่รู้อ่ะในไฟมันยังไงอ่ะมันกระจายกันบ้างหรือว่าไง
ในเมืองเยอะ
ตำรวจเยอะ แต่รถอะโหด
กูห่อเลยนะ ไหม เอาเลยไหม กูห่อแล้วนะกูกับไม้ห่อแล้วนะ
ไม่เป็นไรแก้ใหม่อ่ะแก้รอบหน้าใหม่